รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า ไปขึ้นเขากันบ้างดีกว่านะครับ ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ Khao Yai มีกิจกรรมสนุกๆนะครับ อาหารอร่อยๆ และที่พักบรรยากาศดีๆ แบบไหนรออยู่บ้าง จะเป็นที่ไหนติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ กลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กันที่นี่เลย Khao Yai นั่นเองนะครับ มีกิจกรรมสนุกๆนะครับ มีร้านอาหารและที่พักนะครับ บรรยากาศดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่ จะมีที่ไหนไปรอดูกันได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ปีที่แล้วเราพาคุณผู้ชมมาที่ไร่ทองสมบูรณ์นะครับ ปีนี้สถานการณ์ของโควิดนี้เริ่มคลี่คลายแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณวิปเช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับคุณวิปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่าแต่สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ดูอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าไร่ทองสมบูรณ์เปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
กิจกรรมแรกอะไรดีครับ
ลูชครับก่อนเลยครับ
ลูชเลยนะ
แล้วก็กระเช้าลอยฟ้าครับ
ได้โอเคอ่ะเดี๋ยวตามคุณวิปไปกันครับคุณผู้ชมครับไปครับ
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนามเล่นลูทแล้ว
ครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้คุณวิปนะครับพาเราไปรู้วิธีการใช้รถหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับ มีแค่เบรกอย่างเดียว เบรกเวลาใช้ใช้ทั้งสองมือแบบนี้นะครับ
เบรก
เป็นเบรกหลัง
ครับ ครับ
นะครับ แนะนำให้ไปทางที่เป็นสีเขียว
อ่าสำหรับธรรมดาคนธรรมดา
ก็ สำหรับคนที่สายเขียว
บีกันนะสำหรับคนสายเขียว
ครับผมขับตามทางลงไปเลยระหว่างทางก็จะเป็นทางซิกแซกมียางบ้างเราก็หลบหลีกยางด้วยนะครับอย่าชนยาง
อ่าโอเคครับ อ๋อโอเคแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมแรกของที่ไร่ทองสมบูรณ์กันเลยลุยกันเลยครับ
โอเค โอเค
โอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
สีเขียวเลย สีเขียวเลย ไปเลย
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวเนี่ย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
อู้เร็วมาก
ไปเลย
วู้ วู้ อันนี้เปิดมาปีละเปิดมานานหรือยังคุณวิฟของ
ได้สักพักหนึ่งแล้วครับ แต่เพิ่งมาเริ่มเปิดใหม่เนี่ยแหละครับ
ก็คือในปีนี้ป่ะหรือว่ายังไง
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวแล้วนะครับ
เยี่ยมครับ
นี่แซงไปก่อนแล้วนะครับ
แซงเลยแซงเลย โอ้นี่ก็มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเอียงขวาเลย มันจะได้เร็วขึ้น
อ่า
โอเค
เรียบร้อย
อย่าเบรกเลยครับ เบรกเลย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่ไร่ทองสมบูรณ์กับกิจกรรมที่มีชื่อว่ารูทนี่เอง
ครับผม
ครับผมอ่ะแต่ว่าแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ของไวรัสโควิดคลี่คลายแล้ว
ครับ
กิจกรรมที่นี่ก็กลับมาเยอะมากๆประมาณกี่อย่างที่กลับมา
ครับ อ่า สิบกว่าครับ
สิบกว่าอย่างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดถึงเขาใหญ่คิดถึงไร่ทองสมบูรณ์นะครับได้มาพักผ่อนกันครอบครัวทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับยังไงก็แนะนำเลยใครที่สนใจจะมาที่นี่นะครับคุณวิฟครับติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ อืม อ่า เพจ Facebook ครับ ก็ไร่ทองสมบูรณ์คลับ แอท เขาใหญ่ครับ หรือว่าเป็น ไลน์ ครับ ไลน์ ที เอส ซี แอท ที เอส ซี สองแปด ครับ ครับผม
ครับผมอ่ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิฟมากๆนะครับที่พาเรามาเล่นกิจกรรมนะครับแต่ว่าคุณวิฟยังอยู่กับเราตลอดทั้งเดือนเลย
ครับ
จะพาเราไปเล่นกิจกรรมนะครับที่กลับมาเปิดใหม่ในช่วงนี้นะครับของไร่ทองสมบูรณ์นะครับต้องขอขอบคุณคุณวิฟมากๆเลยนะครับ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ช่วงหน้าไปหาอะไรทานกันครับทุกคนครับจะเป็นร้านอะไรติดตามได้เลยครับ
อมรินทร์กรุ๊ปจุดพลังรักการอ่านสร้างรากฐานสำคัญในการเรียนรู้ให้เด็กไทยในโรงเรียนทั่วประเทศ กับโครงการส่งความรู้สร้างความสุขปี สี่ โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
เราให้ความสำคัญ กับ การสร้างทักษะใหม่ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้เด็ก ที่จะสามารถต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ คืออ่านเขียนอย่างมีวิจารณญาณ ขอให้ช่วยเผยแพร่ความดีงามนี้ของภาคเอกชนที่ช่วยเหลือกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะ
วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือว่าเราอยากจะส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะโดยเริ่มต้นที่เด็กนักเรียนและเยาวชนในโรงเรียนนะคะก็เป็นการส่งมอบหนังสือดีนะคะที่เหมาะสมแก่วัยส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือจริงๆนะคะกับโครงการอ่านกันวันละ สิบห้า นาทีนะคะเราพยายามให้เด็กเนี่ย สร้างนิสัยรักการอ่านนะคะหยิบหนังสือมาอ่านนะคะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของโครงการค่ะ
เป็นเวทีความร่วมมือที่ ที่เป็นต้นแบบที่สำคัญที่ภาครัฐภาคเอกชน และในภาคเอกชนเองในหลายหน่วยงานก็มาร่วมกันดำเนินการนะครับ เอ่อเด็กใน สามหมื่น กว่าโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยได้รับประโยชน์จากโครงการในลักษณะนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่ที่ดำเนินมาได้ด้วยดีมีโอกาสที่จะสามารถทำประโยชน์ได้ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ
เห็นไหมครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของโควิดนี่คือดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมของที่นี่ก็กลับมาเปิดเยอะแยะมากมายเลย อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้หิวแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาอะไรทานกันต่อ จะเป็นอาหารประเภทอะไร เจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมครับและร้านอาหารนะครับที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาที่เขาใหญ่นะครับต้องเป็นที่นี่เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ Khunkhao Station และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณยุ้ยแล้วนะครับสวัสดีครับคุณยุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Khunkhao Station เปิดมานานหรือยังครับพี่ยุ้ย
อ่าปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ
อ๋อปีที่สี่แล้วด้วยโอ้และนี่นะครับอาหารที่พี่ยุ้ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
recommend และอยากจะให้เราดูต้องถามก่อนว่าดูแล้วอาหารหลากหลายมากที่นี่ขายอาหารเป็นประเภทอะไรบ้างครับ
เป็นประเภทฟิวชั่นค่ะ
อ่า
ก็จะมีอาหารไทยเป็นหลักค่ะส่วนพวกเอ่ออาหารยุโรปก็จะเป็นรองจากอาหารที่เป็นอาหารไทยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนที่นี่คนที่นี่จะชอบอาหารเป็นสไตล์ไทยมากกว่า
ครับ อ่าเมนูแรกอะไรดีครับพี่ยุ้ย
ใช่ เป็นตัว signature ของร้านก็ได้ค่ะ
นี่เลยนะครับ
ขุนเขาทะเลเดือดค่ะ ตัวนี้เป็นขุนเขาทะเลเดือด
ครับ
จะเป็นรสชาติเหมือนคล้ายๆต้มยำค่ะแต่จะเน้นเปรี้ยวเผ็ดนำมากกว่า
อืม
ก็จะมีหอยค่ะ แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำแล้วก็มีปลาหมึกค่ะ
เรียกว่าใครนะครับที่ชื่นชอบอาหารจัดจ้านนะครับเมนูนี้พี่ยุ้ยบอกเลยว่าตอบโจทย์
ใช่ค่ะตอบโจทย์มากค่ะ
ข้างหน้าพี่ยุ้ยเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงยำสมุนไพรค่ะ เป็นเนื้อปลาค่ะที่สดทางเราคัดสรรอย่างดีค่ะ แล้วก็จะตัวน้ำราดเนี่ยค่ะที่เป็นน้ำยำนะคะเราจะใส่สมุนไพรเยอะหน่อย
อืม ครับ อ่าอ่ะถัดจากนี้เรามาที่อาหารตะวันตกกันบ้างนะครับสเต็กที่อยู่ข้างหน้าผมครับพี่ยุ้ย
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ribeye ค่ะ
ครับ
เอ่อทางเราใช้เนื้อเป็นเนื้อ ribeye grain feed ค่ะร้อยห้าสิบวันค่ะ
อืม คืออะไรอะเกนฟีด
เหมือนมันจะเป็นระดับของความนิ่มอะค่ะ
อ๋อ
เหมือนเขาจะหมักไว้ร้อยห้าสิบวัน แล้วก็ส่วน
ร้อยห้าสิบวันนี่เกือบครึ่งปีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ในตัวเนื้อนี่จะเป็นเอ่อเหมือนความความนิ่มของเขาจะเป็นระดับ
อ่า
prime
ต่อจากเมนูสเต็กนะครับไปที่เมนูพาสต้าหน่อยดีกว่าอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งค่ะ ทางร้านจะผัดให้มันแห้งหน่อยค่ะ
อ่า
แล้วก็รสชาติจัดจ้านเหมือนถูกปากคนไทยอะค่ะ
อ๋อก็คือเป็นสไตล์ออกคนไทยคนไทยเลยอ้าวโอ้ก็คือสำหรับเหมาะเลยใครที่ชอบอาหารฟิวชั่นสปาเกตตี้ที่เป็นมีความเป็นไทยหน่อยเนาะพี่ยุ้ยเนาะ
มันใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับอ่ะเมนูสุดท้ายครับ
อันนี้ก็จะเป็นสลัดแซลมอนแซ่บค่ะ
ครับผม
ก็ในตัวผักนี้นะคะน้ำซอสก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเหมือนน้ำยำหน่อยๆนะคะเพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับเอ่อสลัดมันจะเป็นแบบคล้ายๆฟิวชั่นหน่อยเหมือนไทยด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าสนใจอยากจะมาทานอาหารที่นี่ครับพี่ยุ้ยวิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อเราก็จะมีทาง Facebook ค่ะเป็น Khunkhao Station
อืม
พิมพ์ได้เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ
ครับ
และส่วน ไลน์ นี้เราสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ
อืม
เป็น ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เก้า สอง หก เก้า ค่ะ
ครับผมโอ้โฮวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆที่พาเรามาทานอาหารที่ Khunkhao Station นะครับแต่มากไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเห็นว่าข้างหลังร้านอาหารเป็นที่พัก
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นรีสอร์ทค่ะ
อาเป็นรีสอร์ทที่พี่ยุ้ยเปิดด้วยเดี๋ยวช่วงหน้านะครับทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่พักของที่นี่กันรอดูกันช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับในตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุ้ยมากที่พาเรามาที่นี่นะครับขอบคุณพี่ยุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาหา inspiration ใหม่ๆมาตกแต่งบ้านนะครับตามสไตล์ของคุณนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับ Cotto เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆมาในธีม Color Pop นะครับแล้วก็มีกระเบื้องซีรีส์ใหม่เยอะแยะเลยจะมีแบบไหนบ้างตามบอมมาเลยครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับที่ผมบอกว่าเป็น Color Pop นะครับซึ่งทาง คอตโต้นะครับเขาตกแต่งเป็นสไตล์ Colonial ให้เราเนี่ยได้บรรยากาศ Good Vibe Market ไปงั้นเดี๋ยวเราไปหาของกระเบื้องของคอตโต้กันดีกว่าครับโซนที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ Eco Collection Series รักโลกนะครับโดยเขาบอกว่าผลิตมาจากระบบหมุนเวียนหรือ Recycle นี่เองที่สำคัญนะครับประหยัดนะครับไม่ต้องใช้ทรัพยากรใหม่ๆเลยด้วยมาดูลวดลายกันนะครับลวดลายของเขานี่บอกเลยว่าถึงแม้ว่าเป็นสินค้า Eco Collection สามารถปู Random แล้วก็ยังสวยงามได้อยู่นะครับสวยงามไม่พอช่วยรักโลกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับกระเบื้องฟอกอากาศ Air On นะครับในนี้นะครับเขาใส่แร่ธรรมชาติที่สามารถดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ทำให้อากาศที่เรายืนอยู่เนี่ยมีแต่อากาศที่สดชื่นและที่สำคัญนะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยประหยัดตังค์ในกระเป๋านะครับไปตกแต่งบ้านเพิ่มเติมได้เลยนะครับมาต่อกันเลยนะครับกับ Hygienic Tile นะครับกระเบื้องยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียเขานะครับได้ใส่ Silver Nano นะครับลงเข้าไปในลวดลายของกระเบื้องนะครับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าบ้านของคุณเนี่ยจะสะอาดและก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคนะครับไม่ใช่แค่กระเบื้องนะครับทางคอตโต้นะครับเขาก็มีสุขภัณฑ์นะครับรวมไปถึงก๊อกน้ำด้วยและโซนที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่า Solution in a Box นะครับมาให้เลือก Mix and Match ตามสไตล์ของเราและที่สำคัญนะครับยังมีสุขภัณฑ์อัจฉริยะที่มีสาร Ultra Clean Plus ช่วยลดการสะสมเชื้อโรค เรียกได้ว่าเพิ่มความอุ่นใจสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์ติดตั้งซ่อมแซมและทำความสะอาดนะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์กลุ่ม แอล ที by Cotto ที่สุดของแผ่นปูพื้นและผนังที่พิมพ์ลวดลายเสมือนจริงทั้งลายหินอ่อนและลายไม้ธรรมชาติและบริการให้คำปรึกษาบริการรับติดตั้ง Renovate จากทีม ซี ที เอส ที่มีความเชี่ยวชาญตามมาตรฐาน Cotto Standard ครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ คอตโต้ไลฟ์ ดอท คอม นะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากได้คำปรึกษาก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ แอท คอตโต้ไลฟ์ ครับยังไงตอนนี้ผมขอไปเดินดูงานก่อนดีกว่ามีแต่กระเบื้องสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อาหารแต่ละอย่างนะครับอร่อยทุกอย่างเลยนะครับช่วงต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างดีกว่าห้องพักจะเป็นยังไงบรรยากาศจะสุดยอดขนาดไหนติดตามต่อช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Try เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ และช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูที่พักกันบ้างดีกว่าที่เขาใหญ่นะครับมีที่พักหลากหลายแต่ว่าที่นี่ผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเดี๋ยวไปเจอกับพี่เจ้าของนะครับที่หน้าล็อบบี้แล้วเดี๋ยวไปเดินดูที่พักกันตามบอมมาได้เลยครับ เจอแล้วนะครับคุณแม่พันธิลานะครับสวัสดีครับคุณแม
สวัส่ดีค่ะ
โอ้โห ช่วงที่แล้วนะครับเราก็ทานอาหารข้างหน้ามา
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับมาดูที่พักเดี๋ยวให้คุณแม่พันธิลาพาเราเที่ยวดีกว่าคุณแม่ครับด้วยความที่ชื่อที่พักเนี่ยเป็น The Hidden Village
ค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้ครับคุณแม่
ใช้ชื่อนี้เพราะว่า เราต้องการให้ Hidden Village เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัว
อ๋อครับ
นะคะ แล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่ว่าติดถนนใหญ่ ติดถนนธนรัตน์แต่พอเราเข้าไปใน
ครับ
Hidden Village แล้วเนี่ย เราก็จะไปเจอซึ่งเป็นธรรมชาติ มีต้นไม้
อืม ครับ
ให้เหมือนอยู่อยู่แบบธรรมชาติไม่เหมือนอยู่ในติดถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพูดกันไปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวให้คุณแม่พาเราเที่ยวดีกว่า
ยินดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ไปสัมผัสกับความจริง
ได้เลยครับไปตามมาครับคุณผู้ชมครับไปเลยครับคุณแม่
ค่ะค่ะ เชิญค่ะ
ห้องที่หนึ่งที่แม่อยากจะพาผมมาดูชื่อห้องว่าอะไรนะครับ
ชื่อวันห้อง one bedroom นะคะหนึ่งค่ะ
อ่า เป็น one bedroom ก็สำหรับสองคนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ สองคนค่ะ
ครับ โอ้แค่ตรง balcony นี่ก็คือ <laughs> ใหญ่มากเลยนะครับแม่
ค่ะเราพยายามให้เต็มที่กับทุกท่านที่มาพักที่เราอะค่ะ
ครับผม โอ้โห แม่
เป็นไงคะ
ไม่ใช่ one bedroom แล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> นี่ทำไมทำไมห้องมันใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย อยู่ดีๆมีสระว่ายน้ำข้างในด้วย
ค่ะพูลวิลล่านะคะ
ครับ โอ้โหสระว่ายน้ำนี่ นี่มันยาวกว่าสระว่ายน้ำปกตินะครับแม่ อันนี้สระว่ายน้ำยาวขนาดไหนครับ
ประมาณ เจ็ด เมตรค่ะ ความยาวนะคะ
สระว่ายน้ำยาวเจ็ดเมตรนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่นะครับ เตียงนอนนะครับ
เตียงนอนนี่ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ
ปรับด้วยไฟฟ้า
คือสามารถ
ครับ
นั่งอ่านหนังสือ
อ้าว
ดูบรรยากาศได้เลยค่ะ
แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าได้
ค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ
สมมติว่าใครไม่อยากแบบนอนราบนะครับ ก็เนี่ยสามารถ
ค่ะ
นี่เป็นที่พักนะครับที่ไฮเทคไฮโซมากๆนะครับ
โอเค
นี่นะครับคุณผู้ชมครับห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
มากไปกว่านั้นนะครับเอ่อมีโซนอ่างอาบน้ำแล้วก็โซน shower ที่แยกออกจากกันด้วย
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องถัดไปกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะยิ่งใหญ่อลังการและบรรยากาศจะเป็นยังไงโอ้โหอ่ะเหมือนเดิมเลยเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
balcony ข้างหน้าก็คือเหมาะมากใครที่ทานอาหารเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ดูข้างในกันดีกว่าครับแม่ครับ
เชิญค่ะ
ใหญ่อีกแล้วแม่
<chuckles>
เตียงก่อนเลยครับแม่ครับ
ก็เช่นเดิมค่ะ เตียงไฟฟ้าค่ะ
เช่นเดิม เป็นเตียงไฟฟ้าครับอ่ะนี่ก็คือส่วนเตียงนะครับ โดยแน่นอนว่าทีวีมีให้อยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใกล้มากๆนะครับอ่านี่นี่นะครับก็เป็น outdoor นะครับจากุชี่นะครับผม
ค่ะ
แม่โซฟานะครับก็ครบเซตเครื่องทำกาแฟแบบดริปนะครับ
ค่ะ
สมัยนี้คนเขาชอบดื่มกาแฟแบบนี้กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับที่คุณแม่พันธิลาอยากจะพาเรามา
ค่ะ
ชื่อห้องว่าอะไรครับคุณแม่ครับ
เป็นห้องสองห้องนอนนะคะ Two bedroom ค่ะ
อ่าเป็น two bedroom นะครับ แต่ว่าขนาดนี้ก็คือเท่ากับแบบ
ค่ะ
one bedroom
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่าห้องน้ำนะครับ ฝั่งนี้สำหรับลูกๆแล้วกัน ก็จะมีเพียเป็น
ค่ะ
shower นะครับผม
ค่ะ
โอเคโดยที่จะมีตรงนี้เป็นโซน living room
Living room อยู่ด้าน
แบ่งกั้นกันนะครับ
แบ่งกั้นค่ะ
แล้วก็อ่ะใครอยากจะทานอาหารก็สามารถทานตรงนี้สระว่ายน้ำก็มีเหมือนเดิมเลย
ก็ทาน
คิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดคูณสามเมตร
ค่ะ
เหมือนกันทุกห้องเนาะแม่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมอ้าวโอเค Master Bedroom ครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ Master Bedroom นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ใหญ่ปรับไฟฟ้าได้เช่นเดิม
เช่นเดิมค่ะ
โอ้โห ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในโซนสระว่ายน้ำแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
มีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีกหนึ่งคน คุณต่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมพี่ต่อเป็นใครครับเนี่ย
ผมเป็นอ่าลูกชายเป็นช่วยบริหารกับคุณแม่ครับ
อ่า
อาจจะเริ่มต้นอ่ารีสอร์ทนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับผมและนี่นะครับก็คือสระว่ายน้ำนะครับที่คุณแม่คุณต่ออยากจะให้เราได้มาดูกัน
ครับ ครับ
ว่ามีความเป็นส่วนตัวขนาดไหนนะครับผมนี่ยิ่งใหญ่อลังการมาก วิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างครับ
ทาง Facebook นะครับเข้าไป
ครับผม
The Hidden Village เขาใหญ่ แล้วก็ inbox เข้ามาได้เลยครับ จะมีน้องอ่าตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าอาจจะมีdelay หน่อยในช่วงลูกค้าเข้าพักยุ่งก็น้องจะพยายามตอบภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่ยิ่งใหญ่อลังการ และก็สมชื่อมากๆคำว่า The Hidden Village โอ้โหวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ คุณแม่พันธิลาและก็พี่ต่อมาก
ครับ
ที่พาผมและก็รายการนะครับมาเที่ยวที่พักบรรยากาศดีๆแบบนี้ ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับผม
ะ
แล้วต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน คอตโต้และสำนักงานกสทชนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ The Diary จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปท่องเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกัน ส่วนวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดรพัชชารักตกนิต ผู้บริหารบริษัทมังกี้อีทีรายการ The Diary พร้อมด้วยมาดามดรรัสิตารัตน์การีวงศ์ประธานบริษัทรัสิตาซีฟู้ด ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย ดรดารัญญาพัชรปิติยานนท์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทธิสารัตนวิชา ร่วมมอบทุนการศึกษาในโครงการมอบทุนการศึกษาบุตร ให้กับบุตรข้าราชการตำรวจทุกระดับชั้น ที่สถานีตำรวจภูธรท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุนละ สามพัน บาท จำนวน สามสิบ ทุน เพื่อส่งเสริมการศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียน สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน และบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพข้าราชการตำรวจ โดยมีพันตำรวจเอกธีรวุฒิแสงมณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าเรือ ร่วมเป็นประธานในพิธีรับมอบทุนค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบคุณ คณะ ผู้มีผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ที่มามอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจในวันนี้นะครับ จำนวนบุตรข้าราชการตำรวจที่ กำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดสามสิบคนด้วยกันนะก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงในโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้